ดาบเล่มเนี้ย อย่างสวยถ้าชีต้าน้ำขิงกับซิซ่าได้ไม่เห็นดาบสีขาวของโลโลโนอาโซโลน่ะต้องว้าวแน่เลย โห อืม อืม ผิวจริงๆ เดี๋ยวก่อน ถ้าเราถือกล่องนี้เข้าบ้านไปเจอแม่แล้วแม่ถามจะตอบแม่ว่าอะไรเนี่ย ไม่ได้ละ เฮ้ย เอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันค่อยไปเอาในบ้าน
เทว ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับแม่
ทำอะไรอ่ะทำตัวลับๆล่อๆเห็นปกติกลับมาแหกปากลั่นซอยเลย
เอ้าถ้าชิวแหกปากตั้งแต่หน้าปากซอยเดี๋ยวแม่ก็รู้หรอกว่าชิวแอบซื้อของมา
ฮะ ซื้อของ ซื้อของอะไรมา
อ๋อก็ขนมเล็กๆน้อยๆแม่เอามาฝากน้องอ่ะเนี่ยในกระเป๋า
อ๋อ แล้วไป นึกว่าแอบซื้ออะไรมาเล่นอีก อย่าให้รู้นะ ว่าซื้ออะไรมาเล่นกันอีกอ่ะ
ไม่ได้ซื้อมาเล่นสักหน่อยแม่ซื้อเอาไว้โชว์
โชว์แหละ
เออไม่ใช่แม่เอาไว้กินขนมในกระเป๋าเนี่ย
อ่า น้องอยู่ในออฟฟิศอ่ะ ไปได้แล้ว
โอเคแม่ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะสู้กันแล้ว
เราใครชนะ
เอา จะไปรู้ไหมล่ะ
ก็รอดูดิ
นั่นดิ
น้องๆที่กลับมาแล้ว
เอาพี่ชิวกลับมาเหรอ
พี่ชิวมาดูลูฟี่แล้วมันกำลังสู้กันเลยเนี่ย
ใช่ มันจะฟันกันแล้ว
ลูฟี่เหรอ โอ้ยพี่อะรู้จบตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอ้าดูจบแล้วเหรอ
ไปดูตอนไหน
นั่นดิ
ก็ตอนนี้พี่อยู่หออ่ะพี่ไม่มีเรียนใช่ปะพี่ก็ดูแปดตอนรวดเลยนี่ เห็นดาบสีขาวของโซโลปะ
อ๋อ ไอ้ดาบวานโดเหรอ
เห็นดิ
ที่โซโลเอาไว้ฆ่าไปเหรอ
ใช่ แล้วทำไมอ่ะ
พี่ซื้อมามันจะได้เข้าชุดกับดาบดำของชิต้าไง
ฮะ จริงดิ แบบนี้เลยนะ
ใช่
แล้วมันสวยปะ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
สวยดิ อยากรู้อยู่ไหนใช่ปะพอดีพี่ฉลาดอะพี่กลัวถือดาบเข้าบ้านมาแล้วเจอแม่พี่ก็เลยแอบไว้บนกำแพงก่อน มาเร็ว เดี๋ยวก่อน ตอนเนี้ยแม่อยู่ในสวน อย่าให้แม่จับได้นะ เดี๋ยวโดน โอเค นี่นี่นี่ดาบอยู่นี่ รอแป๊บเดี๋ยวพี่เอาให้ดู โอ้
อยู่ในนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันสวยปะสีขาวอะ
สวยดิ ถ้าอยากรู้อะตามพี่มา
เออ แล้วพี่ชิวซื้อมาจากไหนเหรอ
เอาก็กรุงเทพไง
อ๋อ
เฮ้ยพี่ชิวแม่
เอ๊ะ
อะไร เป็นอะไรกัน
เปล่า ไม่ได้เป็นสักหน่อย
ใช่ ใครเป็นไร เป็นไรเปล่า
ไม่เป็น
อืมใช่ไม่มีใครเป็นไรเลย
เหรอ อ่ะ ไม่เป็นก็ไม่เป็น
ไปดิรออะไรอ่ะ
ไปเร็ว
โอ้โห
เป็นไง
เหมือนซีรีส์เป๊ะ
โอ้อย่างสวยอะ
สวยจริง
ชิต้าแล้วดาบอันเนี้ยมันไม่อันตรายใช่ปะ
อืมมันไม่อันตรายเจ๊ มันเอาไว้โชว์ ถ้าเจ๊ไม่เชื่อนะ ลองเปิดดูดิ
เฮ้ยจริงด้วย ทุกคนคะดาบอันเนี้ยมันไม่อันตรายนะคะนี่ดูมันไม่คมเอาไว้โชว์อย่างเดียวค่ะ อย่างสวย
อย่างเจ๋งอะพี่ชิว เฮ้ย เข้าเซ็ตจากของหนูเลยเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ มาเข้ากับเฟชิต้าเลย นี่พวกเรารู้เปล่า กว่าพี่จะได้ดาบเล่มนี้มา มันไม่ง่ายนะ เพราะเจ้าของร้านเขาบอกว่าเหลือแค่ดาบเล่มนี้เล่มเดียวในร้านเขา เขาไม่ยอมขายให้พี่ แต่พี่ก็บอกเขาไปว่า พี่ รู้จักช่องชีต้าพาชิวเปล่า เขาเลยขายให้พี่
ขี้โม้
ทำอะไรกัน แม่จะมาถามว่าหิวกันหรือยัง อ้าว แล้วเอาดาบชิต้ามาเล่นกันอีกแล้ว
ใช่ดาบชิต้าแม่
เออหิวแล้วแม่
ใช่ แม่ไปรอในครัวเลย เดี๋ยวพวกเราตามไป
อ่า
อ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปเตรียมกับข้าวก่อน ชอบจริงๆเลย ดาบเนี่ย เอ๊ะ ดาบชีต้า เป็นสีดำนี่นา แต่ที่ถือกัน เป็นสีขาว นี่มันดาบ อ้าว สีดำ
ดีนะปล่อยตัวทันนะ
ใช่แม่ ดาบสีดำของชีต้าไง
อืมไม่เป็นไรหรือเปล่า
นั่นดิแม่สงสัยอะไรเหรอ
เอ้า เมื่อกี้มันเป็นสีขาวไม่ใช่หรอ หรือว่าเราตาฝาด เออเปล่าหรอกไม่ไม่มีอะไร แม่คงตาฝาดแหละ
เกือบไปแล้ว
ใช่ดีนะชีต้าไหวพริบดี
อ้าวมันแน่นอนอยู่แล้วประสบการณ์สูง
พี่ไปเอาดาบแป๊บ ปากพวกเราเอาไปเปรียบเทียบกัน อื้อหือ ขาวกับดำเข้าคู่กันชะมัด
แต่ว่าดาบโซโลอ่ะมันใช้สามอันไม่ใช่หรอแล้วอีกอันนึงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงดาบอีกเล่มหนึ่งอ่ะแต่พี่ไปตามล่ามาให้
อุ้ยงั้นก็แจ๋วเลยเออเดี๋ยวหนูไปลองเอาที่ตั้งดาบมามาตั้งดูว่ามันจะสวยหรือเปล่า
เอาดิ
นี่ที่วางดาบมาแล้ว
เอาดาบวางเลยเดี๋ยวพี่จับฐานให้
ได้ได้ได้ อุ๊ย
โอ้โหอย่างนั้นแหละ ขยับมาขยับมา โห โคตรสวยอ่ะ
สวยจริง เอาไปตั้งโชว์แล้วสวยเลยนะเนี่ย
อืม
โห โห งามตามากอ่ะ
นั่นดีอย่างสวย
ดาบสีขาวมาจากไหน
เอามาจากไหนอ่ะ
ถามได้พี่ชื่อมาจากไหนก็บอกแม่ไปดิ
เหรอ
แม่ก็ว่าแล้วว่าแม่เห็นเป็นสีขาวว่าแม่ตาไม่ฝาดนะ ใครใครเป็นคนเอามา ชิวใช่ไหม
ใช่แล้วแม่ชิวเอามาเองแต่แม่ แม่รู้ไหมว่าดาบเล่มเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนอ่ะจะได้ครอบครองมันตอนแรกอ่ะเจ้าของร้านเขาไม่ขายนะเขาบอกว่าดาบเล่มเนี่ยมันคือดาบเล่มเดียวในร้านเขาแต่ชิวบอกเขาไปว่าพี่รู้จักช่องชีต้าพาชิวไหมเขาจัดให้ชิวแล้วแม่แล้วแม่ดูนะดาบสีดำอ่ะก็ต้องคู่กับดาบสีขาวแล้วแม่ดูพอมาวางคู่กันอ่ะ มันสง่าไหมแม่
ใช่แม่
เห็นไหมแบบวางห้องรับแขกอ่ะสวยนะ
เหรอ พูดไปเรื่อย เออ สง่า
แม่ แม่ดูดิพอมันอยู่คู่กันแล้วเนี่ย สวยนะเนี่ย
มันเหมาะกันมากเลยแม่
แม่ดูดิ ฮวงจุ้ยอะเพิ่มอีกร้อยเท่าเลยนะ ดูดู
ใช่ เป็นไงแม่ สวยใช่ไหม
เข้ากันดีจริงๆเลยนะ แต่มันก็สวยดีหรอก เข้ากันดี เออ มันก็สวยดีอะ
แม่ นี่นะ เอาไปไว้บนนู้นแล้วก็เปิดไฟนะ โอ้โห ออร่าออก
ฮวงจุ้ยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า
ถูก
หืมพูดไปเรื่อย รู้แล้ว วางไว้นี่แหละ ไปไปกินข้าว เดี๋ยวกับข้าวเย็น
เออ จริงเนี่ย
ไป
ไปกินข้าวไหม